โอเค มือบังกล้องนิดนึงนะฮะ ตอนต่อไปครับ สู้กับพวกอะไรสักอย่างนี่แหละนะ วีหนึ่งวีสองพี่ยังไม่ตายเลยใช่ พี่กลับมาแล้ว น้อยพวกแก อี เฮ้ย น้อย มังกรเดสตัน แกยังอยู่อีกเนี่ย ฉันจัดการดรจีไปแล้วนี่นะ แกบอกว่าหัวหน้าแก๊งคือใคร มาฮัสโซกิกิอืออือ อือ อือ อือนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เออ อือโยโย เอาละโฆษณาครับผม สู้กับผู้หญิงมาเออรังแกผู้หญิงได้คาซึมิชิโร่โอเครังแกผู้หญิงได้ เออฉันจะไม่ใช่น้องฉันแล้วฉันจะรังแกได้ทำไม <laughs> โอ้ปวดด้วยเหรอ อ่ะ เปิดประตูมา เอาเว้ยเสือเขี้ยวดาบดูแล เผ่าที่เป็นหมอผีฮะ หัวหน้าคนใหม่ ไปเลย นะฮะต้องสู้กับร่างมนุษย์จอน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ต่อไปไรเดอร์หมายหนึ่งที่เล่นจบไปฮะเล่นต่อเลยนะฮะมีสามนี่นี่ โอ้คาซึมิเลือดจะหมดแล้วอ๋อแปลงร่างเลยคาซึมิ แปลงร่างเป็น V3 โท มานี่แหละโอ้โห เฮ้ย นี่ V3 คลิก V3 คลิก V3 คลิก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 ไปเลยอ่า เออ เออเดสตัน จงเจริญ ดีมากเลยพี่สาม อ๋อครับพี่ โอเคแล้วนึงนะฮะ